ไม่บ่อยครั้งนักที่จะมีโอกาสได้ทานอาหารบนเครื่องบิน แต่สำหรับนักเดินทางมักพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงรสชาติของอาหารที่เปลี่ยนไปขณะทานบนเครื่องบิน เป็นเพราะอะไรกันนะ โอ้ยอยากรู้จัง
โอ้ยอยากรู้จัง
ตอนเหตุใดรสชาติของอาหารจึงเปลี่ยนไปขณะทานบนเครื่องบิน เครื่องบินโดยสารเดินทางที่ระดับความสูงประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ความสูงระดับนี้มีความดันอากาศต่ำ ออกซิเจนเบาบาง ความดันอากาศต่ำทำให้ประสิทธิภาพในการรับรู้รสชาติของอาหารลดลง โดยเฉพาะรสเค็มและรสหวาน ซึ่งเป็นสาเหตุที่นักเดินทางมักกล่าวถึงรสชาติของอาหารและเครื่องดื่มที่เปลี่ยนไปขณะรับประทานบนเครื่องบิน ยังมีผลการศึกษาจากหลายสถาบันพบว่าระดับเสียงบนเครื่องบินก็ส่งผลต่อการรับรู้รสชาติของอาหารที่ลดลงเช่นกัน นอกจากนี้ความชื้นของอากาศภายในห้องโดยสารก็อยู่ในระดับต่ำทำให้โพรงจมูกแห้ง ส่งผลต่อความสามารถในการได้กลิ่น ซึ่งทำงานสัมพันธ์กับระบบรู้รสที่ลิ้น จึงทำให้การรับรู้รสชาติของอาหารลดลงด้วยดังนั้นจะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมบนเครื่องบินที่แตกต่างจากสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวัน เช่น ความดันบรรยากาศ ความชื้น และระดับเสียง ส่งผลต่อความสามารถในการรับรู้รสชาติของอาหารบนเครื่องบินนั่นเอง ยังมีเรื่องราวสนุกๆชวนสงสัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้ได้ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆจำประสบการณ์ตอนรับประทานอาหารเวลาไม่สบายได้ไหมครับ อาหารเหล่านั้นมีรสชาติอย่างไร เพื่อนๆคิดว่าเพราะอะไรครับ